สวัสดีครับอยู่กับผม UNKNOWN PARTY วันนี้เราจะมารีวิว ตัวนี้เลยครับผม น้องมอริแกน จาก Storm Collectible นะครับผมตอนนี้ก็ ทำของค่าย capcom ออกมาหลายตัวแล้วนะน่าจะ 4-5 ตัวแล้วมั้งล่าสุดที่เปิดพีเห็นเป็นตัวริวนะ ไม่รู้ว่าชุหลีออกมายังรออยู่ตัวนี้ไปเจอตัวนี้เห็นมันเป็นยางด้วยมั้งก็เลย ลองจัดมาดูครับผมค่าตัวก็ไม่ได้ถูกเดี๋ยวเรามาดูกันว่าค่าตัวน้องเขาคุ้มไหมครับผม
ยินดีต้อนรับสู่ UNKNOWN PARTY ช่องที่ใจเห็นเรื่องเดียวเกมของ
ที่ตัวกล่องนี่มีฉากหลังด้วยสวย เอาออกมาตั้งคู่กับฟิกเกอร์ได้นะข้างกล่อง นี่ด้านหลัง ตัวนี้นะหน้าสวยนะ สะบึมเป็นตัวละครเกมต่อสู้ยุคแรกๆเลยนะที่เซ็กซี่นะนี่ มีนี่เนี่ยมี ตาถลนด้วย เรามาดูที่ตัวน้องมีหลายแผง มาดูที่ด้านหลัง มีฐาน มีปีก มีผมให้3แบบโอ้ โอเคอยู่นะเนี่ย หนักๆเลย เอาไว้ตรงนี้ก่อน แล้วก็ มาดูที่ตัวน้อง ว้าว มีค้างคาวเป็นยาง1ตัว มีมือให้เปลี่ยน2 4 6 8มีมือ10คู่ อันนี้มือกลับด้าน นี่อันนี้ อ๋อตามันขยับไม่ได้นึกว่าตาขยับได้นี่ หน้าอย่างหาเวลาน้องโดนต่อยตาจะถลนเงี้ย ก็ ถือว่า ละเอียดในระดับหนึ่ง อันนี้ก็ทำไมน้องหัวโล้นๆเนี่ยทำไมมันผมมันไม่ค่อยแนบวะ อันนี้หน้า แทบไม่ต่างกันเลยนะอันนี้หน้ายิ้มขึ้นมาหน่อย อันนี้หน้าบึ้ง แต่ในตัว ก็ หน้านิ่งๆเกือบบึ้ง หน้านิ่งๆเกือบบึ้ง มีการกั้นมาให้ เดี๋ยวลองดึงหัว ปึ๊บนี่ดึงไอ้ที่ข้างหลังออกก่อน อันนี้เราจะไม่ใช้แล้ว เราก็จะมาดูกันที่ ตัวปีกขยับได้ นี่มีข้อ2อัน แล้วก็ส่วนที่เป็นซิลิโคนมีจริงๆมีแค่ตรงเนี้ย เนี่ยนิ่มๆเลย โอ้โหขาอวบอิ่มใช้ได้ ถ้าเป็นสีเนื้อจะ ดีกว่านี้แต่นี่ตัวใหญ่เหมือนกันนะ เนี่ยเทียบกับฝ่ามือ จุดขยับตรงแขนเป็นแบบ2ขั้น พับได้เยอะ เนี่ยพับได้เยอะอยู่มี2ชั้น มีงอตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ เห็นไหม เนี่ย มี2พับได้2ชั้นทำให้มันพับได้เยอะกว่าปกตินะ แล้วก็ช่วงแขนพับติดตรงนี้ ขยับไม่ค่อยได้เยอะ ลงสีมาโอเค ดูไม่แย่ตาคม ตาคม หัวก็ตามสเต็ปครับผมผมยาวแล้วมันเป็นอย่างเงี้ยมันก็ขยับได้แค่นี้ ก้มเงย ได้2จุด มีจุดตรงนี้กับตรงนี้ อ๋อตรงนี้ก็เป็นยางนะ และมาถึงที่สำคัญเรามาดูกันว่า ใต้ยางนั้นเขาจะมีอะไรซ่อนอยู่ไหม แวบเรามาแหกโอ้แหกขาได้เยอะนะ กวงครับผมกวงโบกวงโบ กวงโบ เป็นยางนิ่มๆเนี่ยเห็นไหม ขาขยับได้เยอะอยู่ตรงนี้ก็มีข้อต่อหลายหลายชั้นอยู่นะ เนี่ยขยับได้อิสระเลย หัวเข่า2ชั้นเหมือนกัน ปึ๊บปึ๊บโหนี่ มาได้ถึงขนาดนี้ ถามว่าสมราคาไหมก็ โอเคกับราคาอยู่นะ ไม่แย่ นี่เจอตำหนิแล้ว จุดเล็กๆ ข้อต่อแข็งแรงดี มันเอาจริงมันถ้าเอามาเล่นอะสนุกนะเพราะว่ามันดัดได้เยอะมาก ลายก็ชัดเจน เนี่ยดูดัดได้เยอะแล้วด้วยความที่มันเป็นยางอ่ะมันสามารถทำให้เรา ขยับได้มากเพิ่มกว่าเดิมแล้วขาก็มีนี่ มีจะงอยตรงนี้ แต่ตรงนี้มันแน่นเนี่ย มันแน่นแต่ขยับไม่ได้ขยับได้แต่อ๋อขยับได้มาได้ขึ้นมาแต่ว่า นี่เห็นไหม ตรงนี้ก็ขยับได้เนี่ย เฮ้ย เท่เหมือนกันแล้วเนี่ย ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับ ใครที่กำลังคิดจะซื้อหรืออยากรู้ว่าคุณภาพเป็นยังไง ถ้าเจอราคาดี ก็ซื้อได้ครับผมใครที่ชอบสายนี้หรือว่าเก็บสะสมพวกตัวละครฝั่งนี้อยู่แล้วก็โอเค ไม่แย่แต่ว่าถามว่า ดีไหม ก็ ดีแต่ไม่สุด ใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับผมวันนี้ก็มารีวิว ให้ดูแล้วครับผมกับน้องมอริแกนอุมโบะซื้อมาเพราะนี่เลยครับผม เซ็กซี่ขยี้ใจเป็นอีกหนึ่งตัวในความทรงจำของใครหลายๆคนช่วงเด็กๆที่แบบดูน้องแล้วแบบรู้สึกว่าวิวมากครับผมเซ็กซี่ ไปแล้วครับผม